ดำได้ต้มอึ่งครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ โอ้ย น้ำย้อยสดๆ <laughs> ต้มใส่ใบส้มเสี้ยวครับ ใส่ใบบักส้มเสี้ยว สวัสดีครับ พี่น้องสู่คู่สู่คน พบกับผมครับ บ่าวปืนดำ Channel มื้อนี้ครับ บ่าวปืนดำสิพาพี่น้องนะครับเนาะ มากินต้มอึ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ บ่าวปืนดำได้ต้มอึ่งครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยครับพี่น้อง เบิ่งนี่ครับ โอ้ย น้ำย้อยสดๆ ต้มใส่ใบส้มเสี้ยวครับ ใส่ใบบักส้มเสี้ยว ผักกับผักแกล้มก็ได้ผักกะหญ้ามากินกับแกล้มครับพี่น้องนี่ ผักกะหญ้า อุ๊ย อุ๊ย หนามปัก <laughs> มีหนาม นี่ผักกะหญ้า บ้านพี่น้องเอิ้นอิหยังครับ คอมเมนต์เข้ามาบอกบ่าวปืนดำไว้นะครับเด้อ ทางบ้านบ่าวปืนดำเป็นผักกะหญ้า มีหนามนำครับพี่น้อง กินคือกินแมงแคงนี่ กินคล้ายๆแมงแคง กับต้นหอมนะครับเนาะ มาแกล้มนำกัน นี่ก็ผักกะหญ้าอีกกันครับ เอามาแกล้มลองเบิ่ง ว่ากินกับแกงหน่อไม้สิแซ่บครับพี่น้อง ผักกะหญ้า ก็ได้แจ่วพริกป่นอีกครับ เมื่อวานนี้กินต้มกบ มื้อนี้กินต้มอึ่งนะพี่น้องเนาะ อึ่งแม่ไข่ นี่ก็บ่ไข่ <laughs> บ่ไข่ก็มีครับ สามสี่ตัว เป็นอึ่งธรรมชาติเลยครับตัวนี้ เอาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับ ออกไปหลายมันสิยาว กับข้าวเหนียวนี่ครับ เอาไว้นี่นะครับพี่น้องเนาะ เอาลุยเลยครับบัดนี้ ก็บ่าวปืนดำก็ขอโทษขออภัยผู้บ่กินกบกินอึ่งนะครับเนาะ มา ผู้ใดกินก็มาแซ่บๆนำกันครับ ใครบ่กินก็เบิ่งเพื่อเป็นการบันเทิงนะพี่น้องเนาะ เอา บรรเลง แซ่บขนาดเลย ต้มอึ่งแม่ไข่ อึ่งผู้นำครับ คะไข่มากันครับ บุดดวงแจ่วก่อนเลย ไข่เต็มท้องพี่น้อง ใส่ขี้มันเรียบร้อย บุดลงเลยนะครับ มาเดิกก็กินเดิก <laughs> มันดีครับ ใส่ใบส้มเสี้ยว มาลองเบิ่งผักกะหญ้า พี่น้อง มันเป็นหนามไหมครับ เพื่อกับกินแมงแคงครับ ออกเปรี้ยวๆ หน่อยหนึ่ง ส้มๆ หน่อยหนึ่ง ส้มๆ ฝาดๆ ฟังเสียงกบอีกครับ เหมือนเสียงเขียด มันดีคักขนาดนั้น มันว่ากินกับแกงหน่อไม้แซ่บขนาดนั้น บ่าวปืนดำเลยลองมากินกับต้มอึ่ง <laughs> มันเข้ากันบ่ แซ่บไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง รอบสองแล้วครับ ปีนี้ ต้มอึ่ง เอาพุงมันออกก่อนครับพี่น้อง มันก็บ่มีอิหยังดอกล่ะ อึ่งกินแมงเม่า กินแมงกินครับ ถ้ากระดูกอึ่งผมบดได้อยู่ <laughs> ถ้ากระดูกกบนี่บ่ได้เลยครับ <laughs> ใส่ใบส้มเสี้ยว ส้มปูรวยดีขนาดครับ มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับ ไข่เต็มท้องเลย คุยแจ่วพริกป่น อึ่งเดือน 5 พุดลงแจ่วเลย เอาเบิดโตเลย คักขนาด ใบส้มเสี้ยวอ่อนพี่น้อง ส้ม ใบส้มเสี้ยวอ่อน ส้มบัวลอยขนาดครับพี่น้อง เอา สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลย ตัวใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้ เบิ่งครับ อึ่งไข่ ไข่พี่น้อง ไข่อึ่ง โอ้ย เหี่ย เอาละครับพี่น้อง เอาเป็นว่าพอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็เหลือแต่ใบส้มเสี้ยวกับน้ำแน่ แซ่บคักขนาดเลยครับมื้อนี้ ต้มอึ่งแม่ไข่เต็มท้อง แล้วก็มีอึ่งผู้แน่สามสี่โตนะครับเนาะ ปนกันไปแน่ กินกับผักกะหญ้า เข้ากันดีอยู่ครับพี่น้อง เคยกินแต่กับแกงหน่อไม้ บ่าวปืนดำก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่ากดซับสไครบ์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำทำคลิปใหม่ๆ บ่าวปืนดำก็ขอลาไปก่อนครับพี่น้อง เอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับผม